ว้าวเบนโอ้ยเบนมันหิวแล้ว
มาได้ให้แครอทเหรอ
อ่าลองให้ดูซิให้แครอทก็ได้
เอ้ยหนูไม่แกะ
เอาเร็วๆมันหิวแล้วเนี่ย
ฟ้าให้เอง
เบนมันหิวแล้ว
ไอ้ฟ้ามาให้
เอาทำไมไม่ให้อ่ะนี่ไงมาเจ้าหนูน้อยนี่นี่นี่เห็นไหมมันกินเนี่ยอ่าให้ให้ตัวนี้ด้วยอ่า
อาป้าแต่ว่าก็ให้ตัวอื่น ป้าให้ตัวเล็กหน่อยสงสาร
เอาให้ตัวเล็กเหรอเฮ้ยเบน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 
ว้าว
โอ้มันเอาไปแล้ว เปียโนให้ไหนเปียโนให้อันไหนขา
โอ้
เออเปียโนให้เลยอ่าอ่าอ่า
ย
ไป
ไปอันอื่น
โอเคโอเค เปียโนมันมีม้าด้วยนะ วันนี้เรา
ป้ามาชอบกินอะไรอ่ะ
อ๋อม้ากินหญ้าจ้าอ่ะให้หญ้าเลยวันนี้เราอยู่ที่ สวนสัตว์ชะอำนะครับผมนี่เป็นสวนสัตว์เปิดกว้างสวยบรรยากาศอ่ามีแดดแต่ก็วันนี้ไม่ร้อนนะครับผม อ่า มาหลายรอบแล้วตัวนี้ไอ สวนสัตว์นี้มาหลายรอบแล้วแต่ไม่น่าเบื่อ วันนี้บรรยากาศ เย็นลมดี อากาศดีมากเลย อ่า
ลมดี
<laughs> อะไรเออลง YouTube นะมึง โอเคอ่าให้ให้ให้
ป้าจ๋าแล้วคุณจะจ่ายนี้ยังไงอ่ะถึงยังไงอ่ะ
อ๋อก็ถืออย่างนั้นไงก็ถือแบบนั้นแหละ
อย่างนี้เหรอ
อ่าอ่าดึงดึงให้ดึงให้เออ โอเค ให้มาด้วยให้มาด้วย หุยเบนมีควายเผือกด้วยนะครับ นี่ควายเผือกมาแล้วเอาเปียโนให้ควายเผือกดิ
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
จ๋า ได้จับได้ อ่า มันให้จับได้
ป้าจ๋าเลย
อันนี้ก็จับได้ โอเคไปนู่นมาแล้วเนี่ยไม่ให้ย่ามันบ้าง เออ <laughs> มันดึงเหรอเบน โอเคมาเบน นี่ เดี๋ยวเราเฮ้ยอันนี้อะไรเบน อันนี้คืออะไร
ควายเหรอ
ไม่ใช่ พูดใหม่สิ
วัว
วัววัว
อันนั้นคือควายเหรอป๊า
เบนเบนเบนมีวัวนมด้วยนะ ที่พี่เบนชอบกินนมมานะนี่ไง นี่วัวนม
ขายครีมหน่อยนะคะขายครีมหน่อย ขายครีมหน่อยหน้าดำ
<laughs> หน้าดำ มามาสงสัยมันอิ่มแล้ว เอ้ยควายเผือกควายเผือกเอาให้ดิเบนให้ดิ อ่า
เนี่ย
ก็มันเดินตามเป็นโนแล้ว
เฮ้ยเบน เบนสิงโต
ไหน
สิงโต
เอ้ยสิงโต
ไอ้
เฮ้ยเขาเอาสิงโตมา
ไม่ใช่สิงโตนี่เคยเห็นแล้ว
เอาเหรอ อุ้ยเบนนกกระจอกเทศ
ไอ้ฟ้าใหญ่นะ
เบนระวังมันจิกนะ
ไม่เอาไม่เอา ให้อาหารมันได้ไหม
เบนเบนกวางกวาง
อะไรคะ
กินหญ้าค่ะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้เขาใหญ่มากเลยอะ เขายาวมาก มาแล้วเจ้าหนูน้อยมาแล้วครับมาแล้วนี่เบนเบนเบน ว้าวสวยมากเลย อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะ เปียโนตัวนี้สวยมากเลยให้อาหารมันหน่อย
อยู่นะ
ว้าว
โอ้ยตัวเล็กมันกิน
อุ้ยเขามันสวยมากเลยอะ
ไม่อยากให้ตัวเล็ก
อ่ะให้ไป วันนี้อากาศเย็นมากเลยมีแดดนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศเย็นมาก มีลมแรง
ป้าเขาเอาเสือมาลงด้วยเหรอ
เอาเลยนะ
เขาเอาเสือมาลงด้วยเหรอ
เสืออะไร
นั่นน่ะที่ป๊าบอก
อ๋อไอสิงโตสิงโต สิงโตขาว โอเคมาเดี๋ยวเรามาข้าม เดี๋ยวเรามาข้ามสะพานกัน ไป ทีนี้เราไปข้ามสะพานกัน นี่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับผม สวยมาก
เสื้อฟ้านั่นจะไม่เห็นกลัวแต่ก็กลัวอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวรอก่อนนะ อ่าเดินมา เออ
โอ้ย
อะไรนะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่าหรือเปล่า
ใช่ไหมไปดูสิ
คาปิบาร่า
มันจับได้นะ
ได้
เปียโน บ๊ายบายกล้องหน่อย <laughs> ครับ
ตอนถัดมาต่อไปมันจะเป็น
นี่ไงอุ้ยแกะแกะ
ป้าอันนี้ก็จำได้หนูเขาเรียกว่าอะไรนะ
นกอันนี้กิ้งก่า อันนี้นก ไปอุ้ยเบนแกะเยอะเลย นี่มาแล้วอ่าเปียโนให้อาหารแกะครับโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย no เสียดาย
ป้าสามารถล็อกเข้าไปได้ด้วยนะ
อะไรนะ
เข้าไปได้
เข้าไปได้เหรอ
ไม่ได้
นี่ไงเบนกิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์
ไหนอะ
นี่ สวยมาก เฮ้ยมันตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริง
ตัวจริงเหรอ นู่นตัวเบลเลอร์เลย
ป้าดูนั่นก่อน
เบนแต่ว่ามันอยู่นิ่งมากเลยนะ
เฮ้ยป้ามันขยับ โอ้ย ป้าดูนั่นก่อน
โอ้ย โอ้ยนี่ไง เปียโน นี่ไง
เนาะ
อ่านี่ดูตามันก่อนดูตามันก่อนมันขยับแล้ว ว้าโหดมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม วันนี้เราพาเปียโนกับเบนโจมาให้อาหารแกะนะครับผม
แล้วทำไมที่นี่แพะแพะมันเยอะจังอ่ะ
แพะเหรอ
ใช่มันเยอะจัง
เยอะเยอะเขาเลี้ยงไว้เยอะเลย
ฮะไอ้อันนี้มันเข้าไปได้ไหมอ่ะ
เข้าไปไม่ได้ครับอันนี้เป็นนกสวยงาม ไปเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อ นี่ไงเอาเอาไปให้ลูกแพะหน่อย ที่นี่มาหลายรอบแล้วครับ บรรยากาศดี มาหลายรอบแล้วไม่เคยเบื่อเลย อ่ะ เบนมันวิ่งมาแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ครับตัวใหญ่มากเลย
ให้อยู่กับท่านแล้วก็ให้มีกำลังใจเราขอมาในความเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขอบคุณท่านแล้วก็หวังว่าโอกาสต่อไปคงจะได้ทำภารกิจ
ให้อาหารมันสิให้อาหารมันเลยมันชอบกินแครอท
ป้าชอบไปตัวนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้
อ่าอ่านี่ไงมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
หยิบอุ้มไปดิ
โอ้ยป้าถูกน้ำลาย
อย่าอย่าให้โดนน้ำลายมัน เดี๋ยวค่อยไปล้างมือก็ได้
เฮ้ยไอ้สีดำตัวอ้วน
สีดำสีดำอ่า
ตัวนั้นชอบ ไปด้วยกัน จ้ะนี่ น้องแค่โดนหมดแล้ว
ก็ให้อีกสินี่นี่ไง
นี่ อันนี้มันก็กินลูก
มันชอบกินหญ้าให้ได้ให้ได้มันกินหมดแหละ
แม่ตัวนี้สวย
เปียโน บ๊ายบายกล้องหน่อย เปียโนบ๊ายบายกล้องหน่อย
คลิปนี้กดติดตามด้วย
อ่ะ อะไรนะ
ถ้าใครดูคลิปนี้กดติดตามด้วย
โอเค อันนี้เป็นคลิปของเบนโจนะครับผม
อวดแม่
ไม่เอามันเหม็น
อุ้ยเป็นตัวอะไรอ่ะ นี่
อวด
อุ้ยดูขามันดิ
เอ๊ะนกกระจอกเทศ
ได้นกอีมูค่ะ
ป้าขึ้นไปเหม็น
เหม็นโอเค
แม่แม่
เบนเบนมาดูนกยุงแล้วมันแผ่ให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ว้าวสวยมากครับผมอุ้ยมีสีขาวด้วย นี่ นี่ สวยสวยสวย พี่เบนสวยมากเลยอ่ะ ว้าว โห เบนเบนดูสิ เบนดูตามันดูตามันเยอะเลย
ไอ้ฟ้าสีขาวสวย
อุ้ยสวยมากเลยเบน
ฟ้าระวัง ไอ้ตัวนี้
นี่ สวยสวยสวยจริง
ฟ้า ฟ้าตรงนั้นมันก็มีนะ
เออ
ข้างหลัง ไม่คนเลี้ยงไว้เหรอ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไว้ อืม โอ้โห
ฟ้าไม่น่าเชื่อมันจะปะบางทีได้ขนาดนี้
ใช่มันกางปีกได้แผ่ได้กว้างเลยอ่ะ สวยไหม
สวย
อ่า
เฮ้ยถ้าเรามีเงินเราเราเอาไปซื้อได้นะ
ซื้ออะไร
เนี่ย
<laughs> อ๋อเบนเบนเบนมันหุบแล้วมันเริ่มหุบแล้วมันเริ่มหุบแล้ว
เอ้ยป้าเวลามันหุบมันหุบยังไงอ่ะ
เออเออเนี่ยเนี่ยค่อยๆมันค่อยๆหุบปีกมันละเนี่ยเนี่ย
อืม เอ้ยป้าแล้วตัวนั้นมันมันทำได้เดียว
โอ้สวยสวย
ยาว เฮ้ยยาใครจะหมดแล้วป้าอย่าเพิ่ง
โอเค ไป
ป้าอย่าเพิ่งยายายา
ย่าย่าย่าร่วงย่าร่วงเอาเก็บเร็ว
โอเคไป
ไป
เฮ้ยป้าค่ะอะไรที่เรายังไม่ให้
มีอีกอยู่ข้างหลังนุ่น นะเดินไปตามมามี่เลย เออักไวดิ
ไปหาผมไป
อ่ะเปียโนเล่นนี้
ป้าถ่ายรูปให้หน่อยดิ
เอ้ ยยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาแรงๆสิ
ป้าถ่ายรูปให้หน่อย อย่าไปเอาอันนู้นเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเครียดอ่ะ
อ่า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  อะไร โอ้ยบรรยากาศสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยถ่ายให้มันเห็นภูเขาแล้ว
โอเค ถ่ายตรงไหนเอ่ย อ่าโอ้สวยสวยตรงนี้สวยมากเลยบรรยากาศดีนะเนี่ย นี่มีบ้านหลังเก่าๆมีฐานด้วย อันนี้เป็นภูเขานะครับผมนี่สวยมากบรรยากาศเย็นวันนี้บรรยากาศเย็นมากไม่ร้อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้นะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสามสี่ โอเคสาม สี่เอาไหม สามสี่ โอเคไป เปียโน เบนให้อะไร เบนมันมีข้าวโพดนะไม่ให้ข้าวโพด
มีหนึ่งสองสามสี่
หรอมีห้าเลยเหรอ อ่าใช่ อ่าเล่นให้ป้าดูหน่อย
โอ้ยนกกระจอก
นกกระจอก <laughs> ไม่ใช่นกกระจอก นกยุงนกยุง
มาแล้วเนี่ยไปไหน
วางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้
ตัวเล็กมันแย่งไปเลย
อ่า นู่นไงนู่นไงมันวิ่งไปแล้วนู่น
รู้แล้วว่า
มันแย่งกัน พี่เบนเอาข้าวโพดให้มันอีกดิ เอาข้าวโพดให้มันอีกดิ ให้ยัง ไหนดูดิว้ามันแย่งกัน นู่นนั่นตัวนั้นออกไปแล้วนู่น
ไอ้ยังเจอ
ให้อีกให้อีก มีอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้กิน
อ่ะถ้าไปสิ
อ่าเนี่ยให้ตัวเล็กกินหน่อย เอาเอาเอา
ต่อสู้กัน
ตัวผู้กับตัวเมีย เอาให้ทั้งหมดเลย
ไม่เดี๋ยวเอาไปให้ตัวอื่นมาโอ้โห
หุ่น เออ
ไม่เคยจะ
ไปยัง
ไปแล้ว
ไม่พี่เบนอะไปยัง
ไปไหน
นู่นไปหามามิ นู่นมันมีมันมีฝั่งนู้นด้วยนะ
ไปกันอุ้ย
พี่เบนจำได้ไหม เออค่อยๆเบน วิ่งทำไมอ่ะ
แต่ยังไงก็ป๊อปถ้าเป็นโจวิ่งไง
มันไม่เกี่ยวนะ
ถ้าเป็นโจยุงเฉยมามันก็จะกระโดดอย่างนี้เฉยๆแต่เป็นโจวิ่งมามันก็คิดว่าวิ่งเล่นกับมัน มันวิ่งไล่กันไม่ได้เหรอ แล้วมาตอนนี้ไก่มันวิ่งไม่ทันพี่เบนหรอก เอาจริงๆอะไก่มันวิ่งไม่ทันหรอก
แน่นอน
เจจะวิ่งตกน้ำไป แล้วรู้ไหมว่าตรงนี้เป็นน้ำ
รู้ดิ
ฮะ
รู้ดิ
รู้
เออรู้ตั้งนานแล้วด้วย
แล้วเมื่อกี้จะ แล้ววิ่งไปทำไมอะ
ทำไมอ่ะ ไหนวะ เออ เดี๋ยวเอาอันนี้กินเลย
ไปไปไป เบน เบน นี่เบนไปอุ้มได้นะเฮ้ยเบนมันกระโดดเลยอะ
กระโดดขึ้นได้ด้วย
ว้าววันนี้เด็กมาทัศนศึกษานะครับผม ค่อนข้างจะเยอะ อุ้ยเบนมีมาตำรวจด้วย นู่น เอาเอายามาให้มาหน่อย เบนอย่าไปใกล้หมานะ เดี๋ยวมันกัดเอาเห็นไหมเนี่ย หมาตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย
คุณเลย
อ่า
เหมือนหมาตัวนั้นเลย
เอาไปไปให้มันหน่อยเอาไปให้อาหารมัน
ตัวนั้นคันที่เขาจะให้ ไอ้ตัวนั้นคืออะไรแม่เต่า
เบนนู้นมันหิวแล้วเบน No ไป ไปดูเต่าไหม ไปดูเต่าไหมโน
ป้านั่นคือหมาอะไรอ่ะ
หมาหมาตำรวจ
ไม่นั่นแหละคือหมาสายพันธุ์อะไรอ่ะ
หมาไม่ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไร
เฮ้ยแต่จะเคยเห็นประเทศไทยเขาเลี้ยงอยู่หมา
เลี้ยงเลี้ยงเยอะเลยเฮ้ยดูดิเต่ามันเดิน
เอานี่กี่คะ
เฮ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
อู้
ไหน อ่า
เข้าใจอ่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลยนู่นนู่นนู่นมันมาแล้วนั่น โอเค คลิปนี้ยาวแล้วแค่นี้แหละ เบนบ๊ายบายกล้องหน่อย